จอแปลกที่สายทำงานต้องถูกใจสิ่งนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูจอแปลกที่เห็นน้อยมากๆในท้องตลาดตอนนี้นะคะ และรุ่นที่ฟ้าพูดถึงนั่นก็คือนี่เลยค่ะ LG DualUp Monitor นะคะ เป็นรุ่น 28MQ780B ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะยังกังวลว่าจอแนวตั้งแบบนี้จะทำงานสะดวกหรือเปล่านะคะ และเขาเนี่ยจะใช้งานได้ดีไหม มีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้างสำหรับวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ ก็มีช่อง HDMI มาให้ 2 ช่องค่ะ ช่องเสียบไมค์นะคะ แล้วก็หูฟัง DisplayPort นะคะ Type C ค่ะ ที่สามารถส่งสัญญาณภาพก็ได้ หรือว่าเป็นชาร์จก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือขาจับจอค่ะ ฟ้าบอกเลยนะคะว่าวัสดุเนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลองติดตั้งให้เพื่อนดูนะคะ ว่าติดตั้งยากหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะขาจับจอติดตั้งง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟ้าจะลองใส่จอให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใส่ยังไงไปดูกันเลยค่ะ ยกขึ้นมานะคะ ก็จะเห็น VESA Mount แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเสียบตัว VESA Mount ไปที่ตัวขาจับจอนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แค่นี้เอง หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูในเรื่องของดีไซน์การออกแบบของจอรุ่นนี้กันค่ะ ตัวจอนะคะลักษณะก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยค่ะ อัตราส่วนนะคะอยู่ที่ 16:18 ค่ะ ซึ่งจอทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 16:9 นะคะ รูปแบบจอก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 27.6 นิ้วค่ะ ความละเอียดของจอนะคะอยู่ที่ 2560 x 2888 พิกเซลค่ะ และอย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าขาจับจอเนี่ยเป็นแบบ ergonomic ทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถขยับขยายเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดึงเข้าดึงออกตามการใช้งานของเพื่อนๆได้เลยค่ะ และถ้าหากว่าถามฟ้านะคะว่าจอรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะคะ ฟ้าบอกเลยค่ะว่าสายทำงานต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าดีไซน์จอนะคะเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลองเปิดไฟล์เอกสารให้เพื่อนดูนะคะ นี่เลยพอเปิดไฟล์เอกสารนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถโฟกัสการทำงานได้แบบเต็มที่เลยค่ะ แทบไม่ต้องเลื่อน scroll เมาส์ในการอ่านเอกสารเลยนะคะกลับกันค่ะถ้าหากว่าเป็นจอที่เป็นไซส์ 16:9 แบบนี้นะคะทำให้เพื่อนเนี่ยจะต้องเลื่อน scroll เมาส์เนี่ยไปมาในการอ่านข้อมูลเอกสารต่างๆค่ะ
และสำหรับจอ LG รุ่นนี้นะคะ ก็ยังสามารถแบ่งหน้าจอการทำงานได้แบบนี้เลยค่ะ ให้เหมาะสมกับการทำงานของเรานะคะ อย่างเช่น ด้านบนอาจจะดูกราฟหุ้นหรือด้านล่างเราจะเปิด YouTube ดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือสามารถปรับให้เป็นหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้ค่ะ
และสำหรับสายกราฟิกนะคะ ฟ้าบอกเลยว่าจอรุ่นนี้ก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่า panel ของจอเนี่ยเป็น Nano IPS นะคะ ค่า DCI-P3 ของจอรุ่นนี้อยู่ที่ 98% ค่ะ บอกเลยว่าเป็นค่าที่สูงมากๆนะคะ สายกราฟิกเนี่ยทำงานได้สบายๆเลยค่ะ และมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะนะคะ Amber Light Sensor ค่ะ ที่ตัวจอนะคะสามารถปรับแสงสว่างตามสภาพแวดล้อมการใช้งานของเราได้อีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับจอ LG DualUp เครื่องนี้ สายทำงานเนี่ยถูกใจกันเลยใช่ไหมคะสำหรับจอ LG รุ่นนี้นะคะ เปิดตัวอยู่ที่ราคา 25,900 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะคะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ แล้วเจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนฟ้าลืมบอกไปสำหรับจอ LG รุ่นนี้นะคะ ประกัน 3 ปีเต็มแบบ On-Site Service ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย